สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 4 เมษายน ปี 25 ค่ะ เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ต100 กันเช่นเคยนะคะ วันนี้ศุกร์แดงเดือดจริงๆค่ะทุกคน เซ็ตเราหลุดทำ New Low ลงมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ วันเดียวนี่ลงมาแตะถึง 36 จุดเลยค่ะ แล้วก็หุ้นใหญ่หลายๆตัวนี่คือโดนเทกระหน่ำทำ New Low กันเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เรามาอัปเดตกันแบบจุกๆค่ะ ก่อนที่เราจะไปเซ็ตร้อยขอพาทุกคนมาอัปเดตภาพรวมของเซตเราสักหน่อย ปรับสเกลด้านล่างเป็น 1 ปีก่อนละกันนะคะ แล้วก็ 1 แท่งเทียนเท่ากับ 1 วันค่ะ เป็นที่เรียบร้อยเนาะ หลุดลงมาแล้ว 1,122 จุด ในช่วงวันที่ 12-13 มีนาเนี่ยเขาก็เตือนเราแล้ว 1,150 จุดแนวรับสั้นๆ โซนนี้ถ้าหลุดมาเมื่อไหร่ก็เนี่ยแหละค่ะ 1,100 จุด แล้วก็ worst case 1,000 จุดโซนนี้ เราลองมาดูภาพรวมของเซตเราว่าจะลงมาต้นรอบแล้วหรือยังนะคะ ปรับสเกลด้านล่างเป็น 5 ปี ปรับตรงนี้เป็น 1 เดือนค่ะ 1 แท่งเทียนเท่ากับ 1 เดือน คือใกล้จะลงมานอกรอบในช่วงวิกฤตโควิดแล้วลอกแรกแล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นในช่วงเดือนกุมภาเขาลงมาแล้ว หลุดมาแล้วในช่วงวิกฤตโควิดระลอก 2 ตอนนี้ใกล้แล้วนะคะ 1,000 จุดโซนนี้ worst case ที่เราให้กันเอาไว้ โอ้โห พอได้หลุด 1,200 จุดลงมานี่คือหลุดทะลุทะลวงจริงๆนะคะสำหรับเซตในรอบนี้เนาะ ไม่อยากจะให้หลุดโซนนี้ลงมาเลยนะคะ หลุดโซนนี้มาเมื่อไหร่เราเผื่อใจ worst case ก็คือ 800 จุดโซนนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมเหมือนกัน ถ้าจะลงมาปรับฐานหนักขนาดนี้สำหรับเซตในรอบนี้เนาะ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตเซตร้อยขอพาทุกคนมาอัปเดต DR ที่ underlying กับตลาดหุ้นต่างประเทศสักหน่อย ใช่ว่าแค่ตลาดหุ้นไทยเราจะโดนเทนะ ตลาดหุ้นต่างประเทศก็ลงแดงเหมือนกันค่ะ อย่าง DR เนี่ยเริ่มต้นด้วยเสี่ยวมี่นะคะ ก่อนหน้านั้นวิ่งแรงเหมือนกัน 25-26 บาท ตอนนี้ก็แผ่วลงมาแล้ว อันนี้เป็นภาพรวมของเสี่ยวมี่ ถ้าดูในระยะสั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยแหละค่ะ ยก high ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะทำ new high สูงสุดในช่วงวันที่ 18-19 มีนา 26 บาทค่ะ จากนั้นก็ย่อลงมาแล้ว ตอนนี้ย่อลงมาแตะอยู่โซนประมาณ 19 บาทต้นๆแล้วนะคะ หลุดไหมหลุดมาเมื่อไหร่ขยับมาแตะโซนนี้ก่อน โซนประมาณ 16 บาทต้นๆ หลุดโซนนี้มาก็คือเนี่ยแหละค่ะ อีกครั้งหนึ่ง 12 บาทนะคะสำหรับเสี่ยวมี่ 80 จะย่อเพื่อไปต่อไหมนะคะ แล้วก็ส่วน UOB 19 ก็โดนมาเหมือนกันค่ะ Venture 19 ก็โดนมาเหมือนกัน แล้วก็ Uniqlo ค่ะ หลังจากที่หลุดมา 10 บาทต้นๆ วันนี้ก็ยังชะลอ 3 วันติดแล้ว อยู่ที่ประมาณ 10 บาทนิดๆนะคะ เขาเตือนเราไปในๆแล้วว่ารอบนี้ถ้าฉันยกไฮไม่ได้เนี่ยลุ้นหลุด 10 บาทตั้งต้นใหม่โซนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โซนประมาณ 8-9 บาทค่ะ แล้วก็ Toyota 80 ค่ะ หลุด 6 บาทมาเหมือนกัน วันนี้ลงมาถึง 5% เลยนะคะ ไทยเบฟก็หลุด 13 บาทมานิดหน่อยค่ะ ตลาดหุ้นไต้หวันก็โดนเทมาเหมือนกัน S&P 500 01 ตลาดหุ้นเมกา ก็โดนมาเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็แหย่ขาทำ New Low เนาะ 15 บาท 80 สตางค์ค่ะทุกคน worst case เราขยับมาแนวรับโซนประมาณ 15-16 บาทโซนนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมถ้าหุ้นแม่เขาถ้าดัชนีหุ้นแม่เขาจะลงมาปรับฐานนะคะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เรามาอัปเดตตลาดหุ้นเมกาไปพร้อมๆกันเนาะโซนี่80 ก็โดนเทนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้ลงเยอะนะสำหรับตัวนี้คือก่อนหน้านั้นเขาก็ร่วงมาแล้วในช่วงที่เขาเข้ามาในตลาด DR แรกๆ ลงมาแตะถึง2บาท60 แล้วก็วิ่งทำ new high สูงสุดเลย ในช่วงปลายเดือนกุมภา4บาท20 กับในช่วงปลายเดือนมีนานอกรอบ 1 เดือนนะคะ4บาท30 สตางค์แนวต้านโซนนี้ก็โดนเทลงมาเป็นที่เรียบร้อย ลงมาพักเหนื่อยอยู่โซนนี้ค่ะ 4 บาทต้นๆ ก็คือแนวต้านเดิมในช่วงปลายปี 2024 หลุดโซนนี้มาก็คือแนวรับโซนนี้ละค่ะ3บาท40 สตางค์นะคะ อย่าให้หลุดโซนนี้นะที่เคยเป็นแนวต้านเดิม ตั้งต้นใหม่เหมือนกันนะคะ อยู่โซนประมาณ2บาท80 ถึง 3 บาทต้นๆสำหรับโซนี่80 นะคะ SAA 19 ก็โดนมาเหมือนกัน แต่ยังไม่ได้หลุดจาก 17 บาทมาเยอะเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ทำ new low เนาะออย03 ก็โดนมา 4.5%เลยนะคะ โอ้โห ลงแดงกันเยอะมาก NDX 01 ค่ะ หลุดลงมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ วันนี้ลงมาแตะอยู่ที่ 16 บาท 20 ค่ะ แนวรับ 15 บาท 80 ถึง 16 บาทต้นๆ ก็ไม่ไกลเกินเอื้อม คืนนี้ลุ้นดัชนี NASDAQ หุ้นเทคเมกากัน จะลงต่อหรือเปล่านะคะ หลุดมาเมื่อไหร่ นี่แหละค่ะ 14-15 บาท แล้วก็ตั้งต้นใหม่ในช่วงนี้ค่ะ 12-13 บาทที่เราให้เป็นปรับฐานแนวรับสำคัญโซนนี้ของ NDX 01 ที่ underlying กับดัชนี NASDAQ หุ้นเมกานะคะ แล้วก็ LVMS 01 ก็ลงมาเหมือนกัน 12 บาท 90 สตางค์ หลังจากที่ DR เข้ามาแรกๆทำ new high เนาะ 21 บาท แล้วก็หลุดทะลุทะลวงมาเหมือนกัน ปีที่แล้วก็เตือนเราแล้วรอบนี้ ฉันวิ่งไม่ผ่านด่านนี้ ฉันก็ลงมาแตะอยู่โซนนี้แหละค่ะสำหรับ LVMS 01 ในรอบนี้นะคะ หลุดมาเมื่อไหร่ 8-10 บาทโซนนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะ ต้องไปดูหุ้นแม่ของเขาด้วยเนาะว่าเป็นเช่นไร แต่ว่าวันนี้ L'Oreal นี่บวกส่วนนะคะ วันเดียวนี้บวกมา 3%ค่ะทุกคน ก่อนหน้านั้น L'Oreal เขาก็ลงมาปรับฐานแล้ว1บาท 10 สตางค์นิดๆ แล้วก็วันนี้ทำ new high ยก high ขึ้นมา1บาท 38 สตางค์ค่ะ Next station ก็คือนี่แหละค่ะ ชูยอดแหลมๆมา1บาท 50 สตางค์รอบนี้จะไปต่อได้ไหมเนาะ แล้วก็ส่วน Japan ก็โดนมาเหมือนกันค่ะ ตลาดหุ้นอินเดียก็โดน Honda 19 ก็หลุด 3 บาทลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ Hermes ลงมาแล้วค่ะ8บาท 80 สตางค์หันหัวทิ่มลงมาแล้วนะคะ Next station ก็อยู่โซนนี้แหละค่ะ 8 บาทต้นๆ หลุดมาเมื่อไหร่ตั้งต้นใหม่ที่เดิม 7 บาทเหมือนกันนะคะสำหรับ Hermes ตลาดหุ้นทองวันนี้ชะลอนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ส่วน Ferrari ยังชะลออยู่หลังจากที่หันหัวทิ่มลงมาเหมือนกัน วันที่ 27 มีนาเนี่ย1บาท 38 สตางค์ทำ new low นะคะ ตอนนี้วิ่งขึ้นมาแล้ว ถ้า ไม่ยก high มาแตะโซนนี้ได้ก็รอลุ้นค่ะ ลงมาที่เดิมแล้วก็หลุดทำ new low หรือเปล่าในรอบนี้นะคะ แล้วก็ส่วน CN01 ค่ะ ไปต่อไม่ไหวแล้ว 19 บาท หันหัวทิ่มปิดแดงเต็มแท่งค่ะ 17 บาท 80 สตางค์นะคะ หลุดแนวรับ 18 บาทลงมาแล้ว แนวรับโซนนี้อีกครั้งหนึ่ง 15 บาทต้นๆนะสำหรับ CN01 แล้วก็ BIDU 80 โดนเทมา 4% เหมือนกัน BABA 80 ที่ Underlying กับ Alibaba ไม่ได้ลงเยอะนะ เดี๋ยวคืนนี้รอลุ้นหุ้นแม่ของเขานะคะ ส่วน ASML 01 หลุดมาเหมือนกันค่ะ วันนี้ โอ้โห กระโดดร่มลงมาทำ New Low นะคะ ในวันนี้ 17 บาท 80 สตางค์ Next Station แนวรับถัดมาก็คืออยู่ที่ประมาณ 15 บาทโซนนี้ก่อน หลุด 15 บาทก็คือ 12-13 บาทโซนนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะสำหรับ DR ที่ Underlying กับตลาดหุ้นยุโรปเนาะ ทีนี้ก็มาถึงคราวดัชนีเซ็ตร้อยของเราค่ะ ตลาดหุ้นไทยโดนเทเยอะมาก ดูซิว่ามีหุ้นไหน sector ไหนที่บวกสวนตลาดหุ้นไทยมาในช่วงนี้นะคะ ขอเริ่มต้นด้วยหุ้นใหญ่ค่ะ Advance 272 บาท วันนี้ก็ยังไม่หลุดนะ สัปดาห์นี้เราขออัปเดตภาพรวมระยะสั้นก่อนแล้วกันนะคะ ลงมาแตะอยู่ที่ 270 บาท แนวรับโซนนี้ ก่อนหน้านั้นก็ลงมาแล้วนะคะ รอบนี้ยังมาไม่ถึงโซนนี้ได้เลยค่ะ ก็โดนเทลงมาซะแล้ว สัปดาห์หน้าหลุดมาเมื่อไหร่ นี่แหละค่ะ 260 บาท แล้วก็ปรับฐาน 230 บาท โซนนี้จะลงมาหรือเปล่าในรอบนี้นะคะ ส่วน AEON ค่ะ โดนมาเหมือนกัน 103 บาท 50 สตางค์ ลงมาที่เดิมแล้วนะคะ Next Station ก็ 100 ต้นๆ โซนนี้แนวรับสำคัญราคา book เขาหลุดมาเมื่อไหร่ขยับมาที่ 80 บาทค่ะ สัปดาห์หน้าเรามารอลุ้นกันสำหรับ AEON นะคะ แล้วก็ส่วนอมตะ โอ้โห ลงหนักมาก ช่วงนี้นะคะทุกคนนี่แหละเราถึงบอกว่าตลาดหุ้นไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ เจอกำไรทิพย์ทยอย take profit กำไรจริง จะรู้สึกสบายใจมากๆค่ะในช่วงนี้ลงมาแล้วนะคะ หลุดแนวรับสำคัญ 20 บาทของเราก็เมื่อวานนี้ลงมาแตะอยู่ที่ 17 บาท 60 วันนี้ทำ new low กว่านะคะ 15 บาท 30 สตางค์ดูซิภาพรวมของเขาเนี่ยลงมาใกล้จะต้นรอบแล้วหรือยังนะคะ ในช่วงนี้วิกฤตโควิดระลอก 2 ค่ะ 11 บาทนะคะ แล้วก็ worst case อีกครั้งหนึ่งในช่วงวิกฤตโควิดระลอกแรก อยู่โซนประมาณ 8-10 บาท โซนนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมเหมือนกันนะคะ รอลุ้นงบค่ะ ราคาโดนเทตามตลาดเลยนะคะ ส่วน AOT ก็ใช่ย่อยค่ะ โดนมาเหมือนกัน อันนี้ภาพรวมของ AOT อย่างเดือนมีนาเนี่ยว่าทำ New Low แล้ว เดือนเมษาก็แหย่ขามาเหมือนกันนิดหน่อยค่ะ AOT ในรอบนี้นะคะ worst case เราก็ขยับมาอยู่ที่ประมาณ 28-30 บาทต้นๆ แนวรับสำคัญของเราเนาะ ส่วน AP หุ้นในกลุ่มอสังหาก็เช่นกันค่ะ ก่อน XD ขึ้นเนี่ย ราคาก็โดนมาแล้วนะคะ วันที่ 7 พฤษภา XD จะขึ้นนะคะ อยู่ที่ 60 สตางค์ ในช่วงวันที่ 31 มีนานะคะ ปิดจ็อบไตรมาสที่ 1 ลงมาแตะ New Low ค่ะ 7 บาท ตอนนี้ยังชะลออยู่โซนแนวรับสำคัญ 7 บาท 50 สตางค์ หลุดมาเมื่อไหร่เราขยับมาแตะโซนนี้เนาะ 5 บาท 80 ถึง 6 บาทต้นๆ ในรอบนี้สำหรับหุ้นในกลุ่มอสังหาค่ะ แล้วก็ส่วนบ้านปูค่ะ ลงมาเหมือนกัน XD จะขึ้น 11 เมษา ราคาลงมาแตะอยู่ที่ 4 บาท 18 สตางค์ค่ะ แยกขาลงมาแล้วนะคะ รอลุ้นค่ะ จะหลุดไหมแนวรับสำคัญที่ 4 บาทสำหรับบ้านปูหลุดมาเมื่อไหร่ ขยับมาแตะโซนนี้ก่อน 3 บาท 50 แล้วก็ worst case 2 บาท 50 สตางค์โซนนี้ จะลงมาปรับฐานลึกขนาดนี้หรือเปล่านะคะสำหรับหุ้นในกลุ่มแบงค์ค่ะ BBL ลงมาแล้วค่ะทุกคน 140 บาทนะคะ วันนี้วันเดียวลงมาถึง 4 บาท 50 สตางค์เลยนะคะ นี่แหละค่ะทุกคน อย่าไว้ใจนะคะ วิ่งขึ้นมาแตะแนวต้านของเรา 160 บาท โดนเทลงมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เจอกำไรทิพย์ทยอย take profit กำไรจริงออกมา จะรู้สึกสบายใจจริงๆนะคะ อันนี้เราพูดบ่อยย้ำบ่อยเหมือนกันค่ะสำหรับเราเราก็ไม่รอช้าค่ะ เราออกตั้งแต่โซนนี้แล้วนะคะ ไม่รอถึง 160 บาท และก็รอลุ้นค่ะว่าเขาจะหลุดหรือเปล่า และแล้วเขาก็หลุด 144 บาทลงมา วันนี้นี่เองนะคะ เมื่อวานเนี่ยลงมาแตะ 144 บาท วันนี้ลงมาปิดแดงเต็มแท่งเลยค่ะ 140 บาทนะคะ next station ก็คือ 135 บาท โซนนี้ตั้งต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง 128 130 บาทค่ะสำหรับ BBL หุ้นในกลุ่มแบงก์ก่อน XD ขึ้น ราคาโดนเทลงมาแล้วนะคะซึ่ง XD เขาจะขึ้นวันที่ 20 เมษาจ่าย 9 พฤษภาอยู่ที่ 6 บาท 50 สตางค์นะสำหรับหุ้นในกลุ่มแบงก์เนาะส่วน BCH ค่ะ ไม่ได้ลงหนักนะ หุ้นในกลุ่มโรงพยาบาล ลงมาแค่นิดเดียวเองค่ะ ภาพรวมระยะสั้นของเขา ยังไม่หลุดทำ New Low เท่ากับในวันที่ 10 กุมภานะคะ 13 บาท 40 ค่ะ ยังชะลออยู่แต่ก็ยังยก high ไม่ได้นะคะ รอลุ้นถ้าไม่ไปต่อ ถ้าไม่ผ่านด่านนี้ขึ้นไปได้ ลงมาที่เดิมค่ะ 13 บาทโซนนี้หลุดมาเมื่อไหร่ขยับมาแตะที่ 11-12 บาทก่อนละกันนะคะ แนวรับ next station ส่วน BCP ค่ะ ถือว่าโดนเทนิดหน่อยนะ ไม่ได้ลงเยอะนะ คือเขาแตะแนวต้านโซนประมาณเนี้ย 38 บาทอะถ้า next station แนวต้านถัดไปก็คือ 44-45 บาท แต่ยังมาไม่ถึงค่ะ เมื่อวานนี้ชูแขนแหลมๆได้แค่ 40 บาทนะคะ หลุดมาเมื่อไหร่ นี่แหละค่ะ ตั้งต้นใหม่ 32 บาทนะคะ แล้วก็ worst case ที่เดิม 25-26 บาท โซนนี้จะย่อเพื่อไปต่อไหม นี่เขายก low ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะสำหรับ BCP นะคะ มองเป็น case study เนาะ ส่วน BDMS ค่ะ ก็ลงมาเหมือนกันแต่ไม่ได้ลงเยอะ 22 บาท 50 สตางค์ค่ะ หุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลเหมือนกัน ซึ่งวันที่ 31 เขาก็ลงมาแล้ว New Low 21 บาท 80 เนาะ ตอนนี้วิ่งมาแตะแนวรับเดิม โซนนี้อยู่นะคะ หลุดมาเมื่อไหร่ที่เดิมค่ะ โซนนี้แล้วก็แนวรับสำคัญ 20 บาท โซนนี้จะกลับตัวเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า แล้ววันนี้วันศุกร์เราขอปิดท้ายด้วย BH นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาต่อกันแบบจุกๆเลยนะคะทุกคน BH เนี่ยลงมาเหมือนกัน 170 บาทค่ะ ซึ่งวันที่ 31 เขาก็ลงมาแตะ 163 บาท ก็คือหลุดแนวรับสำคัญของเราโซน 170 บาท โซนนี้ลงมาแล้ว ถ้าปรับสเกลด้านล่างเป็น 5 ปี ปรับตรงนี้เป็น 1 เดือน 1 แท่งเทียนเท่ากับ 1 เดือน เราจะเห็นว่าเขาลงมาชะลออยู่โซนแนวรับสำคัญ 170 บาท แล้วก็หลุดมาแล้วนะคะ เดือนมีนากับเดือนเมษาเนี่ย หลุดโซนนี้มาเมื่อไหร่ ขยับมาแตะโซนนี้ค่ะ 130 บาท แนวรับสำคัญ แล้วก็ worst case ตั้งต้นใหม่ในช่วงวิกฤตโควิดระลอก 2 อยู่โซนประมาณ 90 บาทต้นๆนะสำหรับหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาล BH ในรอบนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยกันต่อว่าภาพรวมทำ New Low มากน้อยแค่ไหนในแต่ละ sector นะคะ
และสำหรับวันนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ